เขาว่ามันคือตัวอะไร
สักกระเบือ
ชาถ่ายรูป หันหน้ามา
กล้องนี้ด้วย
ความใหญ่ ให้มันรู้ว่าของใคร
โอ้ย โอ้ยเท่กว่าเยอะเลย
ของตาใหญ่กว่า
ของคชาใหญ่กว่าเยอะ
เหรอ
หรอ ดูดิ
ยิ้มแบบนี้หมายความว่าไงเนี่ย
อะไรเนี่ย
ตะกี้เงียบอยู่คนเดียวอะ แล้วอยู่ดีมี sound โดดออกมายังไงเรา
ถ่ายด้วย
เราคิดไม่ทันหรอก ขำไปกับเขาอย่างนั้นแหละเออ
เหรอ มัน automatic แล้วนะ
มาจากจิตใต้สำนึก
ไม่ต้องคิดแล้ว
อ๋อเขาถ่ายท่านี้
อ๋อ
อุ๊ย
อ๋อมันเหนือ
เออ
อ๋อ
มันเหนือแล้วต้อง
มันเหนือมันเหนือมัน
เออต้องคม
โอเค
เหนือ
กว่าเหรอ
โอเคโอเค โอ้โห มันเหนือกว่าแล้วสักนิดอะสักนิดอะ
เราจะถ่ายแล้ว ชาถ่ายแล้วฝั่งนี้ เปลี่ยนท่าบ้าง
หาคิดท่าใหม่คิดท่าใหม่คิดท่าใหม่
ท่าใหม่แล้ว
อย่าให้ create เลย ไปไหน
ไอ้พวกเรานี่ไงกับคุณสีถึงได้มา
ปาร์ตี้ตองอยู่ตองอยู่แมนยูด้วย อ๋อ
นะ
เอาจุบกันซะแล้ว
เตะ
เราจะเตะกันเลย ไม่แล้วเมื่อกี้ถ่ายทันพอดี
คิดถึง
เปล่านะ
มันโดน
ไม่ใช่บอกว่ามันตัวใหญ่กว่าจริงๆ คิดแค่นั้นแหละอภิรักษ์